ต้นหอมที่ปลูกไว้ขึ้นทุกกระถางแล้ว ไม่น่าเชื่อ ต้นหอมพอติดต้นแล้ว เติบโตเร็วมากเนี่ย ตอนนี้ขึ้นทุกกระถางแล้วนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นหอมหัวเล็กๆ เป็นหอมไทย ส่วนเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหอมจีน บางต้นก็คือจะเป็นหอมแบ่งหอมไทยหัวเล็กที่มีรสเผ็ด บางต้นก็จะเป็น อ่า คือเราได้ พันธุ์แบบไหนมาก็คือปลูกแบบนั้นเลย แต่สองกระถางนี้นี่ เหลือแต่ร่องรอยเนี่ย ยังไม่เกิดเลย นี่ปลูกก่อนเลยนะ แต่ว่า ก็งงเหมือนกันทำไม อ่า อาจจะเป็นที่ดินหรือยังไง เนี่ย นี่ก็เหมือนกัน ตรงนี้ปลูกแซมไว้กับสาระแหน่ แต่ก็เกิดนะ เราคิดว่าน่าจะเป็นที่ดินที่เราผสมอาจจะ อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่ามีฟาร์ม อะไร <laughs> แบบมูลสัตว์หรือสารปรับปรุงดินหรืออะไรมันน้อยไปหรือมากไปอะไรเงี้ย อาจจะดินเค็มอะไรประมาณนี้ เนี่ย ตรงนี้ขึ้นแบบแตกยอดใหญ่มาก แล้วก็เยอะมากด้วยเนี่ย ตรงนี้ขึ้นทุกกอเลย ตอนนี้เราก็ อืม เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรื้อกระถางนี้ กระถางนี้ กระถางนี้ รื้ออีกสามกระถางแล้วก็จะเพิ่ม แต่ตอนนี้หาพันธุ์ที่แบบถูกใจกว่านี้ ที่เติบโตได้เร็วกว่านี้ เนี่ย คราวนี้ก็จะปลูกแบบ คือจะ อ่า ลาบผัดแกงยำ หรือว่าผักเครื่องเคียง คราวนี้ก็จะมีกินตลอด เพราะว่าเราปลูกจำนวนเยอะ ถ้าปลูกเยอะอย่างเงี้ย สำหรับครัวเรือนเดียวอ่ะ พอกินอยู่แล้ว คราวนี้ก็จะสบายๆ ไม่ต้องซื้อต้นหอม ไม่ต้องซื้อเลย เพราะว่าเราจะกินทั้งตัว ในส่วนของต้นเนี่ยเราก็จะกินด้วยนะ แล้วถ้าวันไหนต้องการกินหัวเราก็จะขุดเอาหัวตรงบริเวณเนี้ย คือเอาไปใส่เลย เอ่อ เขาเรียกว่าซื้อหอมมาซื้อหอมจาก เอ่อ ที่ซื้อมาเป็นหัวหัวเราจะไม่เก็บหัวไว้นะ เราเอาลงปลูกทันที เพราะว่าเก็บหัวไว้นี่คือมีโอกาสฝ่อเนาะ แถมยังขึ้นเชื้อรา แต่ถ้าปลูกอย่างเงี้ย คือได้กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย แล้วก็ได้กินทั้งต้นทั้งหัวด้วย เนี่ย ดีกว่า แต่เพียงแต่ อ่า ไม่สามารถที่จะเอาไปเก็บแบบในตู้เย็นได้ เพราะว่าต้นหอมที่ปลูกเองไม่เหมือนต้นหอมที่เราซื้อมาต้นเขาไม่แข็งนะ ต้นเขาไม่แกร่ง คือต้องเก็บไปกินไป แต่ถ้าเก็บเอาไปแช่นี่จะเน่าเปื่อยง่าย วันนี้เราก็คือทำคลิปให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวว่าต้นหอมเติบโตมากกว่านี้แล้วก็จะทำให้ดูใหม่ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่